วันนี้เรามาบำรุงหน้ากันนะคะ ทาตัวที่2บำรุงผิวหน้านะคะบำรุงผิวหน้าตัวที่ อันนี้ตัวที่3นะคะคุมมันกันเหงื่อกันแดดนะบำรุงด้วยครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้นะคะ กันแดดกันน้ำคุมมันกันเหงื่อทำให้หน้าเนียนบำรุงไปในตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ
ชุดนี้นะคะเพื่อนๆที่พี่ตุ๊กตาใช้นะคะ ก่อนการแต่งหน้าบำรุงและก่อนนอนนะคะ รับรองอ่อนวัยค่ะ พี่ตุ๊กตาใช้เป็นประจำนะคะ